นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภีโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันโตสัตวาโหโกนาธมโนรนันจโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภีโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันโตสัตวาโหโกนาธมโนรนันจโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว ติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภีโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันโตสัตวาโหโกนาธมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว ติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภีโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันโตสัตวาโหโกนาธมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว ติ